นี่เลย ระหว่างที่พี่ฝนไปหาของ เฮ้ย
เหงา
นั่นมันแมวนี่นะ เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ
เหงา
โอ้ ดีเลย เดี๋ยวย่องไปจับดีกว่า เจ้าแมวน้อย
เหงา
มาทางนี้ดิ มันหนีอ่ะ
เหงา
ต้องย่องย่อง มานี่เร็ว แมวน้อย เปลี่ยนปลา
เหงา
เปลี่ยนปลา เอาปลานี้ละมั้ง แซลมอนเนี่ย
โอ้โห ของแพงซะด้วย
มานี่เร็ว เจ้าแมวน้อย จะหนีไปไหน
เหมียวแน่จริงก็ตามเข้ามาที่เหมียว
มาแล้ว
โอ้ ปลาแซลมอนของโปรดเหมียวเลย
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อ้าวโธ่ ลุกขึ้นยืนปุ๊บวิ่งหนีปั๊บเลย
ตกใจหมดเลยอะ
อืม เดี๋ยวต้องจับแมวไว้ให้พี่ฝนดูหน่อย เอ้ย หนีหนีหนี
ขุดรูหนีดีกว่า
เฮ้ย เอ้ย หนีแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆย่อง มาเร็ว มาเร็ว
เหมียว
มาสิ เจ้าแมวน้อย นี่ปลาการ์ตูนก็ได้ เอามาเร็ว ปลาคอสก็ได้มาเร็ว ไม่เอาสักปลาหนึ่งอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
น่าสนใจนะเนี่ย
เอาไปเลย หนีไปไหนเล่าโธ่
แน่จริงก็จำไม่ได้ชี
ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว นี่ปลาแซลมอนเลยนะ เฮ้ย มานี่เร็ว เจ้าแมวน้อย
เหมียว
เมียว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  มาเอาปลาไปกินสิ แมวน้อย มาเร็ว เขาไม่มา เฮ้ย หรือว่ามีไฟอยู่จะกลัวไฟ เอาไฟออกก่อนแล้วกัน แมวน้อย
เหมียว
มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว คานเข้าไปใกล้ๆก่อน เจ้าแมวน้อย
ตามเขามานะ
เจ้าแมวน้อย มาทางนี้เร็ว ฉันเอาปลามาให้แล้ว ไปไหนกันแล้วนะ เจ้าแมวน้อย นี่ไง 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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เหมียวเหมียว
ลงมาสิ ฉันมีปลาให้นะ เร็วเข้า เร็วเข้าสิ
เหมียวเหมียว
จะได้เอาไปอวดพี่ฝนสักหน่อย ไปไหนแล้วนะ แมวน้อย แมวสีขาวซะด้วย ไปไหนแล้ว เอ้ย นี่ไง นี่ไง เขาวิ่งมานี่แล้ว แมวน้อย มานี่เร็ว นี่นี่นี่ เอาไป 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 เอาปลาไป เร็ว อย่าวิ่งหนีสิ
เหมีย วเหมียว
โธ่
เหมียวเหมียว
มานี่เร็ว นี่ปลาเลยนะ ปลาอย่างดีเลย ฉันเพิ่งตกมาได้เนี่ย เอาไปเร็ว
เหมียว
เอาไปเลย เฮ้ยได้แล้ว
เหมีย ว
เย้ มีปลอกคอแล้ว เท่ไปเลย เอาละ ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวพี่ฝนกลับมาต้องดีใจแน่เลย มาเร็ว
เหมียว
มานี่ มานี่ ตามฉันมานี่ ตามฉันมานี่ มาอยู่ในบริเวณบ้านก่อนนะ มาเร็ว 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 โอ้ แต่ตัวนี้จะชื่อปุกปิกไม่ได้เพราะว่าปุกปิกตัว เอ๊ะ มีตัวแล้ว ปุกปิกตัวสีเทา ตัวนี้สีขาว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆย่องเข้าไป เจ้าแมวน้อย
เหงา
โบ อย่าไปไล่แมวนะ รู้ไหมโบ บู มานี่เร็ว โบโบ นี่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  ดีมากดีมาก ฉันให้เนื้อนี่ เนื้อซอมบี้ เฮ้ย ดีดีไม่เปลืองกระดูก เอาละ เจ้าแมวน้อย ไปไหนแล้วนะ เจ้าแมวน้อย อยู่ดีๆก็มีแมวเข้ามาไม่ต้องไปตามหาเลยแฮะ
เหงา
สงสัยพอมีชาวบ้านจำนวนเยอะขึ้น ก็มีแมวสินะ แมวน้อย หนีไปแล้ว แมวน้อยมาทางนี้ โอ้ยอย่าหนีไปดิ มันจะมืดแล้วนี่นะ เจ้าแมวน้อย
เหงา
ไปไหนแล้วนะ
เหงา
นี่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 อยู่นี่เอง เจ้าแมวน้อย มานี่เร็ว มาสิ จะเย็นแล้ว เร็วเข้า แมวน้อย
เหงา ออกออกออก
มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้โห ตามจนมืดเลย เอาไป นี่ได้อีกหนึ่งตัว
เหงา
ไป ตามฉันมาเร็ว ตรงนี้มันอันตราย มันมืดนะ
เหมียวเหมียว
มามา ตามมาเร็ว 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 อืม พี่ฝนไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย มีซอมบี้เข้ามา ทำไงดีอะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ้อมก่อน อ้อมก่อน เอาเขามาลงกับดัก มาเร็ว มาเร็ว ซอมบี้ ไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปแล้ว ไอรอนโกเลม นี่ นายอำเภอประจำหมู่บ้าน จัดการเลยครับ นี่ โอ้โห สองที ลอยอ่ะ เยี่ยมเลย ว่าแต่ว่า ทำไมตัวนี้เขาถึงเข้าไปอยู่ข้างในล่ะ เฮ้ย แล้วก็มีคนเข้าไปอยู่ในคอกหมูด้วย โธ่ เข้าไปทำไมกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเข้าไปดูก่อน แล้วเข้าไปทำไมกันน่ะ แล้วก็ออกไม่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ออกมาเร็ว นายนี่นะ นี่ ปิดเอาไว้เหมือนเดิม มีประตูแล้วก็คงจะออกได้สินะ เอาละ ต่อไปเราก็จะต้อง ออกไปตามพี่ฝนมาดูแมวดีกว่า มีแมวแล้วสองตัว สบายเลยงานนี้ ฮึบ ปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งนี่
เหงา
เจ้าแมวลายเสือดาวตัวนี้มานี่นะ ฮัลโหล
เหงา
หนีไปไหนเล่า โอ้ สงสัยตามแมวทั้งคืนเลยคืนนี้ มาเร็วๆ หนีไปไหนแล้วนะ
เหงา
ต้องรีบตามตัวให้เจอเร็วๆ เจ้าแมว ไปไหนแล้ววะ นี่นี่ปักไฟไว้เยอะ นี่ดีมากตามฉันกลับไปเร็ว ระวัง creeper ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแมว
เหมียวเหมียวเหมียว
เออ แต่โชคดีนะ creeper มันหนี เอางี้ เดี๋ยวฉันจัดการ creeper ให้นะ ไม่ต้องกลัว เฮ้ย สับ โอ้โอ้โอ้สะดุด โอ้โห โธ่แหว่งเลยอะ ไป เรารีบกลับไปที่บ้านกันดีกว่า เจ้าแมว เดี๋ยวฉันจะแนะนำพวกแกทั้งหมดให้พี่ฝนรู้จักนะ มานี่ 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 ตามฉันมาเร็ว ทางนี้ ทางนี้ อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก มาทางนี้เลย เร็วเข้า เจ้าแมว เจ้าแมวน้อย
เหมียว
มาทางนี้สิ หนึ่ง สอง สาม มีสามตัว โห เสียงดังลงมายันข้างล่าง เดี๋ยว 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 จัดขบวนก่อน อ่า
เหมียว
เอาแมวมารวมกันตรงไหนดีนะ นี่นี่ เอาตัวนี้มาด้วย ข้างล่างไม่ได้อะไรเลยวันนี้ มานี่เจ้าแมว ตามฉันมาตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาพวกเจ้าเนี่ยมารวมกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอเวลาพี่ฝนมาเนี่ย ก็จะได้เห็นแมวเลยตอนเดินลงมา เฮ้ย มีอีกตัวแล้วเหรอ ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ นอนรอตรงนี้นะทุกคน มานี่มานี่ ที่เหลือก็มานี่เร็ว ปึ๊บปึ๊บ มาทางนี้มาทางนี้
เหมียว
มานี่เลย มารวมกันตรงนี้เลย เร็วเข้า
เหมียว
นี่ คราวนี้ก็สวยแล้ว มีแมวต้องสามตัว อยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ มานี่ อยู่ตรงนี้เจ้าลาย
เหมียว
เอาละ ถึงยังไม่มีปุ๊กปิ๊ก แต่ก็ได้แล้ว เฮ้ย ออกไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอทุบเลยแล้วกันนะ นี่ นี่ ขอโทษนะ ไอรอนโกเลม อือฮือ เฮ้ย เราได้ก้อนหินจากการตี เอ้ย ไม่ใช่ก้อนหิน เราได้เหล็กด้วยแหละ พี่ฝน
ไปไหนมา
แหม่ ไปบู๊มาเมื่อคืน
บูอะไรเหรอ
นี่นี่ พี่เอกมีอะไรมาอวดด้วยแหละ จะบอกให้
ไปได้อะไรมาใหม่อ่ะ
ก็ได้มาอีกสามตัว
อะไรสามตัว
นี่ไง
เหมียว
น้องแมว
โอ้โหโอ้โหน่ารักจุงเบย
เออ เขามาอยู่รอบๆบ้านนะ พี่เอกเจอ
โอ้ทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ
มีอีกตัวนะ พี่เอกหาไม่เจอแล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
เออ
ตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ
ตาสองสีด้วยเห็นเปล่า
น่ารักเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาไข่เอ้าเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ
เฮ้ย ไปตีเขาทำไมเขากิน
ไม่ได้จีก็จะเอาไข่ให้กิน
เขากินปลาเขาไม่กินไข
เอาเหรอเออขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอาปลาให้เขาก่อนนะ ยังเหลืออยู่ไหมเนาะ ปลาในตัวก็หมดแล้วอ่ะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวค่อยไปตกมาใหม่ เฮ้ย เป็นไงบ้างอะ
น่ารักเกินปุยมุ้ย
อืม ดูโบดิโบนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
โบงอนบ่
ไม่ได้งอนหรอก พี่เอกกำลังจะล้อมรั้วตรงนี้ไง มีน้องๆบอกว่าล้อมรั้วบ้านสิ จะได้ไม่อันตราย เอาละ เดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกต้องไปช่วยกันตัดไม้แล้วแหละไม้ไม่พอ
ตัดไม้เหรอ
ใช่ ไม้ไม่พอ อ่ะ นี่พี่เอกให้ขวานไปก่อนเลย
เอางั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปตัดไม้ฟากนู้นนะ
อืม เดี๋ยวพี่เอกจะทำขวานขึ้นมาใหม่ เอาละ ขั้นแรกก็กลับไปที่โต๊ะคราฟก่อน อุ้ย ได้อีกสี่ก้อน ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
ไม้แถวนี้ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ไปไกลหน่อยนะ
อืม อ่า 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 ได้ พี่เอกจะบอกว่า พี่เอกไปตีโกเลมออกตัวนึงอ่ะ เขาเข้าไปติดอยู่ในคอกหมู
ตีไม้อ่ะ
มันยังไงมันติดอ่ะ เนี่ยแล้วพี่เอกตีเสร็จแล้วอ่ะ พี่เอกก็ได้ ได้เหล็กมาด้วยอ่ะ
เอามาทำอะไรหรอ
นี่ไง ก็มาทำขวาน ทำอุปกรณ์ใช้ได้นี่ไง
เดี๋ยวพี่ฝนไปตัดไม้ไกลนิดนึงตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
อ่า ไปเลย ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราทำรั้วก่อน แต่ว่าถ้าโกเลมเกิดมาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย พี่เอกทำที่ผลิตเหล็กได้เลยนะเนี่ย ฟึบ นี่ ต้องรีบตัดไม้ไปเยอะๆ ไปตัดถึงไหนเนี่ยพี่ฝน โอเค เอาไปเยอะๆ เอาไปสักสิบต้นก็น่าจะพอนะ ทำรั้ว เป็นไงมั่งอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
กำลังเข้าไปตัดไม้ได้เยอะเหมือนกัน
เอ้ยโบอย่าบังดี พี่เอกจะวางรั้ว นี่ เอากว้างๆเลยคราวนี้
พี่เอกซอมบี้แถวนี้เต็มเลย
เออ ตัว โอ้ยโบอย่าเกะกะ โบชอบวิ่งมากวนพี่เอกอ่ะ ตรงนี้
มี creeper ด้วยอ่ะ
ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยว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  โอ้ ตั้งแต่มีน้องแมวเนี่ย ตรงนี้ไม่มี creeper โผล่มาเลยพี่ฝน
อีกฝั่งหนึ่งเพียบเลยอ่ะ
ระวังอะไม่ต้องลากเข้ามานะ เดี๋ยวมันระเบิดตูมตาม เฮ้ยเฮ้ย skeleton โผล่มา มาถึงยังเนี่ย เฮ้ย พี่เอกโดนยิง โบจัดการหน่อยดิ อุ้ย โอ้โห เต็มหน้าเลย
พี่เอก ซอมบี้อยู่หลังบ้านเพียบเลย
แล้วเอามาทำไม จัดการเลยโบ จัดการเลย นี่ เจ้ากระดูก นี่แน่ นี่ นี่ รู้จักพี่เอกกับโบน้อยไปแล้ว เป็นไง โดนโบไล่งับ ถ้าวิ่งหนีหางจุกตูดเลย นี่แน่ เรียบร้อย ตายซะเถอะเจ้ากระดูก
เป็นไงมั่งอ่ะ
เรียบร้อยแล้วโบช่วยพี่เอกไว้ เจ๋งมากเลยช่วงนี้โบแบบกำลังแบบ top form เอาละ ต่อเข้ามาตรงนี้ เอาอะไรมา วิ่ง
ซอมบี้มา
วิ่งไปวิ่งมาทำไมอ่ะ
หนีซอมบี้ให้มาตรงนี้ไง
มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปดูอะไรเนี่ย
ซอมบี้เนี่ยมานี่แล้วมีซอมบี้อันนี้ด้วย
ซอมบี้อะไรอ่ะ ระวังหล่นนะ
ไอ้เหลืองเหลืองอ่ะเหลืองเหลืองอ่ะ
ไม่ได้เหลือง เขาใส่ชุดเกราะทอง เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอกลงไปตีดีกว่า
เฮ้ยชุดเกราะทองแล้วแล้วเราจะได้ชุดเกราะป่ะ
ไม่รู้มันก็มีโอกาสอ่ะ พี่ฝนล่อมาใกล้ๆดิ
ล่อเออเออเดี๋ยวล่อไปใหม่
มานี่มาทางมาทางอุโมงค์เนี่ยมานี่นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟัน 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 ฟัน
แล้วมาอยู่ดีๆมีสีทองด้วยอ่ะ
ฟันฟันฟัน เขาก็ใส่ชุดเกราะได้ดิ มันก็มีซอมบี้ที่เป็นแบบอัศวินอย่างนี้ก็มีนะ
หรอ
ซอมบี้ชาวบ้านก็มี นี่ นี่ แข็ง แข็งเหลือเกิน แข็งเหลือเกิน เอาละ
ได้ชุดก่อนไหม
ได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ยังมีหลงมาอีกตัวเฮ้ย เขาไล่ตามพี่ฝนมาเหรอตัวเนี้ย
ใช่แล้ว
อืม พี่เอกว่าพี่เอกจะเอาแมกมาตรงนี้ออกแล้วแหละ เพราะว่าพี่เอกรู้สึกว่าพี่เอกโดนมากกว่า เอาละ ได้แล้วพี่ฝน
มาแล้วมาอีกเพียบเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห ดูดูโกเลมช่วยเราเห็นป่ะ
โอ้โหโอ้โหกระเด็นขึ้นไปเลยอ่ะ
สองทีตุยเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะต่อตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ อาณาเขตก็จะแบบไปทางนู้นเลยอ่ะ นี่ เฝ้าตรงนี้นะโบ เอาเนื้อไปกินซะ ดีมาก สุดยอด เออ ทำไมโบกินแล้วไม่เป็นไร พี่เอกกินแล้วพี่เอกแบบมึนอ่ะ อ้าว พี่ฝนยังไม่หมดน่ะ มีมาเรื่อยๆ เอ้ย ดาบแตก โอ้โห เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
โอ้น่าเสียดายโกเลมอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็เกิดมาใหม่ เขาเกิดมาได้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนจะเกิดตามจำนวนของชาวบ้านที่เรามีอยู่ในนี้ด้วยนะ หรือพี่เอกคิดไปเองก็ไม่รู้พี่ฝน
ได้ไม้พอยังอ่ะ
นะ ยังไม่พอเดี๋ยวต้องเอาเพิ่มอ่ะ ที่พี่ฝนยังไม่ได้ให้พี่เอกเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้
เฮ้ย แมวไม่ยอมออกอ่ะ
เอานี่ขนมปังเอาไปกินข้าวด้วยนะ
thank you thank you นี่เรียบร้อย เอาแค่นี้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเว้นเอาไว้นะ เผื่อเข้าออก หรือไงอ่ะ
ก็ทำประตูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโบ้ต้องมาบังด้วยอ่ะ นี่เอาไว้ข้างนอกเลยนี่เนี่ย นี่เดี๋ยวพี่เอกต่อไปตรงนู้นนะ เฮ้ยต้นไม้อะพี่ฝนทำไงดีอะ เอาไงกับต้นไม้ตรงนั้นน่ะ พี่เอกตัดออกก่อนนะ
ก็โละออกแล้วเดี๋ยวปลูกใหม่
เออ พี่เอกเอาออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจัดโซนนิ่งกันใหม่นะ มันจะได้สวยๆ ได้แล้ว มีรั้ว มีรั้ว ปึ๊บ ทำไมพวกนี้ชอบมาบัง <laughs> ทั้งหมาทั้งแมวเลย เฮ้ย เขามาบังพี่เอกอ่ะ นี่โบออกไป ดันตูดเลยนี่แน่ นี่ มานี้ มา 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 ต่อให้เสร็จก่อนนะ อย่าเพิ่งซนดิ ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกต้องรื้อออกนะพี่ฝน
ก็เดี๋ยวปลูกใหม่ก็ได้
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปักไฟไว้ก่อน มันเริ่มมืดแล้ว ปักไหนดี ปักตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เอาละ ตอนนี้เรามีรั้วรอบขอบชิดแล้ว ตัวอะไรก็เข้ามาในบ้านเราไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราสามารถนอนได้สบายๆ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่เอกต้องทุบตรงนี้ออกให้หมดเลยพี่ฝน นี่ทุบไปดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวรั้วเราจะยึกยัก
เดี๋ยวปลูกใหม่ด้วยนะ
เออ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกใหม่ แล้วก็นี่ตรงนี้เอาออกไปอีก นี่ด้วย นี่ด้วย อ่า พอดีเลย เอาละ เดี๋ยวเราจะปลูกเป็นโซนๆไปนะ โซนต้นไม้ให้มัน มันเป็นเหมือนเหมือนกันอ่ะ มันจะได้สวย หรือว่าไงอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวคราวหน้าทำอะไรต่อกันอีกอ่ะ
อืม คราวหน้าต้องค่อยๆทำไปอะ แต่ตอนนี้ขอวางรั้วก่อน เอาแนวรั้วประมาณนี้แล้วกัน
เห็นเพื่อนบอกว่ามีหมีแพนด้าเหรอ
อู้หายากก็ดี ไม่รู้ไปหาที่ไหน เอาเป็นว่าถ้าหาเจอก็จะเอามาใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวช่วยพี่เอกเคลียร์ดินตรงนี้หน่อยพี่เอกเคลียร์ไปได้เยอะละ
เดี๋ยวพี่ฝนขุดให้ก็แล้วกันนะ
อืมมันไม่พอเดี๋ยวต้องไปทำรั้วเพิ่มอ่ะใช้เยอะมากเลยอ่ะต้นไม้สิบต้นยังไม่พอเลย เอาละวางใหม่แล้วกันวางรั้วก็
มันไม่มีที่ขุดอ่ะ
ที่ตัดเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตัดกับที่ขุดเดี๋ยวพี่เอกไปทำให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยมันมีอยู่ในนี้นี่นะพี่เอกใส่เอาไว้อะ ลองดูก่อนแล้วกันถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เอกทำให้ใหม่
เดี๋ยวพี่ฝนทำขวานเองก็แล้วกันไปตัดต้นไม้
จะดีเหรอเดี๋ยวพี่เอกทำให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละเกือบเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวเอง ตรงนี้ก็มีโซนต้นไผ่ เดี๋ยวเราจะทำคอกหมูใหม่ด้วยดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะคอกอันนั้นมันเล็กแล้วอ่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะเคลียร์ดินตรงนี้พี่ฝน ยังเหลืออยู่นิดนึงน่าจะพอได้อยู่เดี๋ยวพี่เอกจะตัดดินตรงนี้ออกไปก่อนนะ พี่ฝนก็หาไม้มาเพิ่มให้หน่อยดี
ได้เลย เดี๋ยวขุดดินให้ด้วย
เออเนี่ยเคลียร์ดินตรงนี้ด้วยพี่เอกว่าดินตรงนี้มันเป็นกองที่แบบไม่สวยอ่ะ แล้วเดี๋ยวในฟาร์มของเราอ่ะในบ้านเราอ่ะเราก็จะไม่ให้มีต้นหญ้าแล้วกันเนาะหรือมีดี
มีมั่งก็ดี
อืม
มันจะได้เขียวๆ
งั้นเดี๋ยวเอาแกะมาเลี้ยงอ่ะแล้วเราก็เราก็มีตรงนั้นจะมีหญ้านะ มีหญ้าให้แกะนะแกะจะได้ไม่เป็นไร มานี่เร็ว
มาแล้ว
เจ้าแมวน้อยพวกนี้มันเกะกะพวกพี่เอกมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะทั้งแมวทั้งหมาเลย
เอาก็ทำไม ไม่เอาเขาเข้าไปข้างในบ้านล่ะ
ก็เอามาให้เขาดูอะไรหน่อยก็ไม่คิดว่าจะเดินตามตลอดเวลาขนาดนี้เอ้ยเกือบโดนเนี่ย
ระวังโดนเขาเหมีย
ตีโดนเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยอ้าวพังซะแล้วอ่ะพี่ฝน
ว เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนไปช่วยขุด
อืม เพชรนี่ก็หายากนะกว่าพี่เอกจะได้เพชรมาแต่ละก้อน เอาละเคลียร์ตรงพังอีกแล้วโอ้โห
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวช่วยขุดเดี๋ยวช่วยขุด
พังง่ายเหลือเกินเดี๋ยวพี่เอกจะเอารั้วลงตรงนี้ให้ครบอ่ะมันจะได้ครบครบอ่ะ
พี่ฝน เก็บผลผลิตอยู่ตอนเนี้ยเก็บข้าวอะไรแล้วก็ไปทำขนมปังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อดีมากเลยใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ไอ้เจ้าตัวพวกข้างในอ่ะชาวบ้านของเราอ่ะมันเอาแครอทไปหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วเราจะกินอะไรอ่ะ
อืมยังเหลือแครอทฝั่งนู้นไงเดี๋ยวพี่เอกไปเอามาปลูกข้างนอกดีกว่า พี่เอกอาจจะผสมพันธุ์หมูเพิ่มอ่ะแต่เข้าไปดูแล้วมันมันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะเดี๋ยวขอต่ออันนี้ก่อนต่อรั้วก่อน เขาอะเอาแครอทไปให้กันอ่ะแล้วก็แบบมีลูกเพิ่มใช่ไหม
เขาก็เพิ่มจำนวนเราก็ได้มีโกเลมเพิ่มไง
อืม ก็ใช่อยู่หรอกแต่ปัญหาเดียวคือตอนเนี้ยเขาอะ ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่ฝน
อะไรอีกอ่ะ
เพราะว่าเขาอะไม่ยอมปลูกแครอท
เอาแล้วเขาปลูกอะไรอ่ะ
ปลูกแต่มัน
อ้าว <laughs> สงสัยเขาชอบกินมันฝรั่งหรือเปล่า
เออหมดเลย เหลือแต่มันอย่างเดียวแล้วก็เลยไม่มีลูกแล้วเราก็เลยไม่เอาแครอทมาผลิตหมูได้แล้วอะ
มาเดี๋ยวพี่ฝนจะขุดตรงนี้ให้ก็แล้วกันมาแล้ว
เออพี่เอก พี่เอกฝากขุดตรงนี้ทีนะ
เอาเลย
เออมันยังไม่มีพั่วเดี๋ยวพี่เอกไปทำพั่วให้แป๊บหนึ่ง มานี่มานี่มานี่ปรื๊ดโกเลมก็ขึ้นมาทำไมเนี่ยเกะกะ เอาไงดีอะทำไงให้โกเลมไม่ขึ้นบ้านได้อะต้องมีบ้านสูงสองล็อกอีกไม่ได้อีก เอาทำให้ใหม่เลยแล้วกัน ของพี่เอกก็จะเต็มตัวละ ก็มีที่ขุดกับขวานนะของพี่ฝน นี่ปั๊บ ที่ขุดหนึ่งอัน แล้วก็ขวาน จึ๊บจึ๊บหนึ่งอัน
เจ็บมือแล้วอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเอาลงไปให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะได้แล้วพี่ฝน อยู่ไหนเนี่ย
ขุดดินอยู่เนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกเอาให้ เอาที่ขุดให้ นี่ แล้วก็มีขวานให้ด้วยขวานขวาน
ใช้เล็บจิกจนเล็บหักหมดแล้ว
นี่นี่เอาขวานอันใหม่ด้วยมาเอาขวานไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขุดอันนี้ก่อน
เออขนมปังก็พอใช้ได้นะ
อร่อยไหมพี่ฝนทำเอง
เออ ก็ดีอ่ะ เราลองทำผลผลิตอย่างอื่นกันดูดีกว่า เฮ้ย น้องแมว โอเค ก็น่าจะโอเคแล้วนะตรงเนี้ย
ก็ได้แล้วไง
คอกหมูก็แบบแคบไปหน่อยนะ
ก็ขยายคอกหมูไงขยายออกมาอีกนิดนึงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอารั้ว เอารั้วเติมก่อนนะ เติมไปทางไหนดี เติมมาทางนี้
เติมไปข้างหลังไง
เอาข้างหลังเหรอ
เออ
เออ ก็ดีนะ เติมมาข้างหลังก็ดี เอาละ งั้นเดี๋ยวทุบออกเติมข้างหลังแล้วกัน เอาละนะ น่าจะพอนะตรงเนี้ย อะไรน้องแมว น้องแมวมองหน้าทั้งแมวทั้งหมาวิ่งตามพี่เอกเต็มไปหมดเลย
เหงา หิวหรือเปล่า
ไม่มีปลาแล้วอ่ะ ต้องไปตกมาใหม่อ่ะเอา
แล้วตกยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนช่วยตกก็ได้
พี่เอกมีที่ตกปลาอยู่นะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวหมดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาถึงนี่เลยไหม กว้างไปด้วยไม่เอา เอาแค่นี้ดีกว่า เออ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงหมูแบบเยอะแยะมากมายอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำฟาร์มเอา เฮ้ย โบออกมา เดี๋ยวโบออกไม่ได้เนี่ย เราล็อกโบไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเข้าไปตัดข้างในก่อน
อืม เดี๋ยวพี่เอกทุบให้ เดี๋ยวพี่ฝนตีโดนโกเลมแล้วพี่ฝนตุยนะ
ชึบ เฮ้ยไม่โดนหรอกหนาแค่นี้เอง
ไม่ยังไม่โดน
ไม่โดนหรอก
นี่พี่เอกทุบให้ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
นี่ฝนทุบข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าโดนอะไร เอาออกดีกว่าตรงนี้ ไฟมันโดนน่ะ
ได้แล้ว
หมูออกไปยัง
ออกไปแล้ว
อ่า ออกแล้วก็ดี เดี๋ยวปักไฟลงตรงนี้นิดนึงนะ ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ เอานี่ออก เอานี่ขึ้นแทน เอาละ สวยแล้ว แค่นี้ไฟมันก็ไม่เกะกะแล้วนะ มันก็จะอยู่ตามแบบตามรั้วอย่างเงี้ย มันก็จะสวย แล้วก็สว่างสวยงาม เฮ้ย พี่เอกเจออะไรอ่ะ
อะไรหรอ
เฮ้ย เฮ้ย แมว โอ้ย เพียบเลยพี่ฝน
แมวเต็มบ้านเลยทีนี้
เออ แมวสีส้มๆอ่ะ เท่อ่ะ เฮ้ย ชอบชอบ ตอนนี้เราก็มีแมวเต็มแล้ว อย่างเงี้ย creeper ก็เข้าไม่ได้ ซอมบี้ก็เข้าไม่ได้ อ่า ดีเลยใช่ไหม
ก็ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นประตูใช่ไหม อ่า พี่เอกทำเป็นประตูไว้ แล้วตรงนี้จะทำไงดีอะ
ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราว่าขยายรั้วบ้านออกไปอีกหน่อยนึงทำแปลงผักเพิ่มอะไรงี้ไง
เนี่ยดูดิ มันเหลือแต่ไอเนี้ย เหลือแต่มันฝรั่งอะ ทำไงดีอะ
คราวหน้าเราก็ไปเอาไอ้ที่บ้านเราอะที่มันมีแครอทเยอะๆเอามาปลูกทำแปลงใหม่ดีกว่าให้มันเป็นโซนใหม่
ดี ดีมากเลย เพราะว่าคือพี่เอกก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาแครอทไปกินกันจนหมดอะ ดูดิ
กินหมดเลยเหรอเหลือแต่มันฝรั่งเอาไว้เหรอ
เออ เขาปลูกแต่มันฝรั่งอะ แล้วก็ปลูกมันฝรั่งยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น ข้าวของพี่เอกอะ พี่ฝนไปดูข้าวนี่ดูข้าว
ทำไมอ่ะ
เลื่อนไปดูข้าวนี่ หลบดิหลบหลบ
ข้าวทำไมอ่ะ
พวกนี้เขาไม่ยอมหลบอะ เฮ้ย หลบ นาย
ห่อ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 
เขาไม่ยอมหลบอะ ดูดิแต่ตอนนี้
ห่อโหเต็มบ้านเลย
คนเต็มเลยนะ
เยอะเกินไป
หลบ หลบหลบ เนี่ยดูดิ เขาเอามันฝรั่งมาปลูกตรงนี้ <laughs> เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
โธ่ อุตส่าห์แบ่งไว้สองล็อก ไม่น่าไว้ใจพวกนี้เลย เอาละ เดี๋ยวพี่เอกคงต้องกั้นน่ะ ให้อยู่แค่เฉพาะตรงเนี้ยไม่งั้นก็จะมั่วเลย
อ้าวออกไปหมดแล้ว
เฮ้ย พะโธ ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยว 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 พี่เอกเต็มมาของเต็มเลื่อนปิดไม่ได้อ่ะ
แมวเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เอาไงดีอ่ะพี่ฝน
เอาขึ้นไปนอนบนที่นอนแล้วแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราต้องทุบที่นอน เดี๋ยว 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 ก่อนที่จะปล่อยให้เขาออกไปจากที่นี่ พี่เอกจะต้องปิดประตูก่อน ต้องปิดประตูก่อน ต้องปิดประตู เดี๋ยว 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 เราไม่มีประตู
ประตูอยู่ตรงนี้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกปิดรั้วก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ทุบเตียง ทุบเตียง ทุบนี่ ทุบ ทุบ เขาจะได้ไปลงไปนอนตรงนู้น นี่ ที่ก็ไม่มีแล้ว ที่เต็มไปหมดแล้วว่า อึ๊บ นี่ ได้เตียง ได้เตียง โบ้
เขาเข้าไปนอนที่นอนแล้วอ่ะแต่ว่าบางตัวไม่ไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ
นี่ล็อกนี่ ล็อกกันหมูออก โอ้โห ทั้งหมูทั้งคนออกมาเต็มไปหมดคราวนี้ เอาละนะ ก่อนอื่น ให้อาหารโบ้ก่อน เมื่อกี้โบ้ตก เดี๋ยวก่อนพี่ฝน นอนหมดแล้วใช่ไหม
เข้าไปนอนแล้ว
งั้น งั้นเราก็ปิด ปิดประตูได้แล้วสิ เฮ้ย เขานอนแล้วอะ หนึ่ง สอง หายไปไหนสองอะ
อยู่ข้างบนบ้านไง
เออ ไปไหนแล้วไม่รู้หาไม่เจออะ ไม่เป็นไร พี่เอกล็อกรั้วไปแล้ว ยังไงเขาก็ออกจากที่นี่ไม่ได้
อยู่ในเล้าหมูด้วย
โอ้ย งั้นเราไปนอนกันก่อนดีกว่า จะได้เช้าเช้าเนาะ มานี่ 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 นี่โกเลมอยู่ในนี้ เข้าไปทำไมนะโกเลม ทำไงเดียโกเลมเข้าไปแล้วเขาออกไม่ได้อะ
นี่ไงอยู่ในเล้าหมูหนึ่งตัว
ทำไมเขาไม่ออกอะ
เขาออกไม่ได้หรือเปล่า
นี่ ทำไมนายไม่ออก โธ่ งั้นเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหมูออกอีกตัวจะลำบาก นี่พี่ฝน เปิดอันนี้ให้เขาออก
ฮะ
ไปสิ
ให้เขาเข้าบ้านไป
ไปนอนบ้านตัวเองนู่น
เออไปนอนที่บ้านนู่น
เฮ้ย เราก็ขึ้นไปนอนข้างบนกันเถอะ
โอ้ยวันนี้งานเยอะชะมัดเลยอ่ะ
วุ่นวายชะมัดเลยกับเจ้าพวกนี้มานี่เร็วมาเราไปนอนกันก่อนดีกว่าพี่ฝน
เอาเตียงออกมายังอ่ะ
เอามาแล้ววางเตียงแล้ว ปึ๊บนี่เตียงสีชมพูสวยงาม
ขอนอนก่อนนะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ไปนอนอ้าว
เออ ไม่ไหวอ่ะเออ
มีแมวมานอนด้วยอ่ะ
เหมียว
เฮ้ยน้องแมวมานอนกับเราด้วยอ่ะ
เออสงสัยตัวนี้อยากมาอยู่กับเราข้างบนบ้านอ่ะ
เออดูดินอนกับเราเฉยเลยงั้นก็นั่งไปละกัน เฮ้ย ไปดูข้างล่างกันดีกว่าเละเทะขนาดไหนแล้วเนี่ย
เละเทะมากเลยบ้านตอนนี้เละเทะมาก
อ้าว ลืมปิดประตูโอ้โหสเกลตันอยู่นู่นพี่ฝนพี่เอกลืมปิดประตู
บ้านเละเทะสุดๆ
โอ้ดูดิ เอ็น พี ซี เดินกันเต็มไปหมดเลยอ่ะยังไงเราก็ได้มาแล้วอ่ะนะ
คราวหน้าต้องจัดโซนใหม่แล้ว
อืมเขาน่าต้องจัดโซนใหม่แล้วก็เดี๋ยวย้ายพวกดอกไม้ที่ปลูกมาลงฝั่งโซนนี้มั่งดีกว่าเนาะ
อืมก็ดีเหมือนกัน
เออเออเอาละวันนี้ก็คงแค่นี้นะทุกคนบุยบุย
บุยบุย